อัปเดตของลูกค้านะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยมันสูงอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วนะครับ30 เซน ประมาณ 30 เซนนะครับกว่าๆเกิน 30 เซนแล้วนะครับคราวนี้ ผม จะขอตัดนะครับจะขอตัดแล้วนี่เป็นใบแรกๆเขานะครับ อันนี้ใบในสุดนะครับใบล่าสุดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งก่อนหน้าที่จะเป็นใบนี้ นะครับ ใบนี้ก็ลายมาแล้วนะครับคราวนี้ที่ผมจะขอตัดเพราะว่าตอนนี้ผมเอากระถางอุ้มรากเขาไว้นะครับผมเอากระถางอุ้มรากเขาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนิ้วผมเนี่ยตัดออกจากตัวเส้นไหลนะครับเส้นไหลมันอยู่แนวนี้นะครับตามแนวดิน คราวนี้ที่ผมจะต้องจำเป็นต้องตัดเพราะว่าตอนนี้ไหลของต้นเนี้ย สองไหลเนี่ยมันชนขอบกระถางนี้แล้ว นะครับมันชนขอบกระถางนี้แล้ว ก็ผมจะตัดแล้วผมก็จะย้ายใส่กระถางที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมจะย้ายใส่กระถาง ก็จะเป็นกระถางใสนั่นแหละนะครับแล้วก็จะชำให้นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมส่งให้นะครับก็น่าจะส่งได้อาทิตย์หน้า นะครับอันนี้เป็นการแจ้ง ให้ลูกค้าทราบนะครับ ส่วนลูกค้าท่าน อื่นๆนะครับลูกค้าท่านอื่นๆก็ pharaoh ของ พี่ท่านนี้ นะครับ pharaoh ของลูกค้านะครับตอนนี้ก็สูง นะครับเกิน 30 เซนแล้วมั้งนะครับ โอ้เกินเยอะแล้วครับนะครับ13 นิ้วได้ละ นะครับ ก็ตอนนี้มันมีไหล นะครับถ้าดูดีๆนะครับ นั่นนะครับ ตรงขอบท่อซีเมนต์นะครับ คือไหลของเขา นั่นนะครับ นะครับ ให้ดู นะครับแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัดนะครับของ ลูกค้าแล้วก็ส่วน เจ้า แบคคอรัลนะครับแบคคอรัลของลูกค้าก็จะเป็นต้นนี้ นะครับต้นเนี้ยนะครับ ใบเนี้ยสูงจากพื้นเกินศอกผมแล้ว นะครับ สามารถตัดได้แล้ว นะครับเดี๋ยวใบมันพันกันใบนี้ นะครับใบนี้แล้วก็หลอดนี้นะครับนี่ สีใบนี้นะครับ อันนี้ก็คือโคนนะครับโคนของเขานะครับใหญ่กว่านิ้วผมแน่นอน นะครับใหญ่กว่านิ้วผมแน่นอนนะครับอันนี้ของลูกค้า นะครับนี่ป้าย นะครับ โอเคนะครับส่วนเจ้า white lava นะครับเกินศอกแน่นอนนะครับ เกินศอกแน่นอนนะครับตอนนี้ นะครับนี่นะครับโคนอยู่ข้างล่างนู่น นู่นนะครับโคนเขาตรงนี้นะครับโคนเขา นะครับโอเค อัปเดตให้นะครับ